สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ผม สั่งของ จาก Lazada มานะครับ เป็นโช้คค้ำฝา ท้ายกระบะ ก็ ของไตตันรุ่นของผมมันเป็นรุ่นเก่านะ ปี สองพันสิบสอง ก็โช้คโช้คค้ำที่ได้มาก็ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ แต่ถ้าเป็นของไตตันรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาท <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะของรุ่นเก่ามันแพงกว่านะ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงอยากได้โช้คค้ำฝาท้ายกระบะ นะครับ ไปดูกันครับ นี่นะ อ่าเปิดฝามาก่อน นี่ แล้วก็บันได เนี่ยเวลาเราเราจะขึ้นเข้ารถใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดฝาหลังแบบนี้ แล้วก็ เปิดตัวประตูตู้เนาะ เปิดฝาหลังเปิดประตูตู้แล้วก็เอาบันได เอาบันไดมา แล้วก็ขึ้นขึ้นไป เข้าไปอยู่ในรถเนาะ อ่า สมมติ ผมเข้าไปอยู่ในรถแล้ว นี่ พอจะนอน พอจะนอนผมก็ต้อง เอาฝาตัวนี้ขึ้น ปิดเนาะ เออตอนปิด ตอนปิดนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ นี่ปิด แล้วก็นอน สมมติว่า นอนนอนละ เช้ามาละ จะลงจากรถ เนาะ ผมจะลงจากรถละ ผมก็ต้อง มาเปิดตัวเนี้ยครับ เนี่ย ตัวฝากระบะ คือถ้าถ้าเราจะไม่ ไม่เปิดจากตอนตอนเนี้ยเราก็ต้องปีนลงไป ปีนจากที่ที่นั่งของเราเนี่ย ลงไปที่ อ่าไอตัว กันชนท้ายอะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างแล้วค่อยเปิด เปิดตัวฝากระบะนะ แต่ปกติผมก็ขี้เกียจปีน ผมก็จะเปิด เปิดไปเลยนะฮะ ตอนเช้าก่อนจะลงจากรถ ผมก็จะเปิดฝาแบบเนี้ย เนี่ย ทีนี้พอเราเปิดฝาปุ๊บ มันจะสุดมือของเรานะครับ เราก็ต้องปล่อย มันจะเป็นอย่างนี้เลย มันจะดังตึ้งแบบเนี้ยครับ เนี่ย ก็คือรู้สึกว่า มันไม่สะดวก คือ ต้องปีนจากรถขึ้นมา เออลงมาก่อนแล้วถึงจะเปิดฝาเนี่ยแล้วมันจะไม่ดังนะครับ ทีนี้ ก็เลยคิดว่า ผมจะแก้ปัญหาเนี่ยโดยที่จะเอา ตัว ใส่โช้ค ใส่โช้คค้ำค้ำฝาตรงนี้นะครับ สองข้าง มันจะมีตรงนี้ใส่ด้านข้างนี้กับข้างนี้ สองข้างนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาเนี่ยไม่ให้มันไม่ให้มันเปิดแล้วมันทิ้งตัวดังตึ้งแบบนี้ครับ ก็ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า พอใส่ได้แล้วอะมันจะแก้ไขปัญหานี้ได้ไหมนะ เดี๋ยวเอาเครื่องมือก่อน ผมน่าจะซื้อตรงรุ่นอยู่นะ <laughs> ถ้าซื้อไม่ตรงรุ่นใส่ไม่ได้แล้วก็แย่เลย เดี๋ยวลองดู น่าจะไม่ผิดอะ อืม เออ แกะเลย เพิ่งมาเมื่อกี้เลยครับเนี่ย สั่งเก็บเงินปลายทาง ของส่งมาจากลำปางนะครับ ก็ดูที่เขา tracking ก็ ของมาจากลำปางส่งไปที่บางพลีก่อนนะ ศูนย์ศูนย์เขา แล้วก็ถึงจะส่งกลับมาที่ศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้ใช้เวลาประมาณห้าวัน ก็จะมาถึง โช้คฝาท้าย โช้คฝากระบะท้ายมิตซูบิชิไตตันเก่า สองพันสี่ ถึง สองพันสิบสี่ นะ น่าจะใช่แหละ เพราะรถผมรถผมปี สองพันสิบสอง ก็ได้โช้คมา แล้วก็จะเป็นเหล็กค้ำนะครับ สองข้าง แล้วก็น็อต เดี๋ยวดูนะ ผมจะใส่ถูกหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีคู่มือด้วย เขาไม่ได้มีคู่มือมาให้นะ ต้องใส่เอง จากรูปที่เห็นของเขามันก็น่าจะใส่ประมาณ ประมาณนี้ โช้คอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวค้ำอยู่ประกบประกบอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวต้องดูว่าต้องใส่ข้างไหน นี่หรือเปล่า อ๋อเขาจะมี เนี่ยเขาจะมีล็อกของเขานะครับ ตัวเดือยเนี่ยน่าจะเข้ารูนี้ มันจะมีช่องตรงฝากระบะ แล้วก็น็อต หรือว่าใส่ไว้ตรงนี้กับน็อต กับน็อตเดิมอันนี้นะครับ อ่าน่าจะใช่ แล้วก็โช้ค โช้คก็น่าจะอยู่ ลักษณะนี้ อืม น่าจะใช่นะครับ <laughs> ผมจะใส่ถูกไหมเนี่ย อันนี้อันไหนไว้ล่างไหนไว้บน เดี๋ยวขอไปดูรูปเขาอีกทีนะ ว่า ใส่โช้คแกนเนี่ยมันอยู่ล่างหรืออยู่บน นี่นะครับ กล้องเห็นไหมเนาะ เนี่ยรูปของเขาก็คือ ตัว โช้คนี่จะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ก้านก้านจะอยู่ตรงด้านฝากระบะ เดี๋ยวลองใส่ดูครับ แบบนี้ เอาข้างหนึ่งก่อน มันก็ควรจะอยู่แบบนี้ ตัวนี้ไว้ทำอะไรเนาะ อ๋อ ตัวนี้น่าจะเอามาแทนน็อตเก่าเลยนะครับนี่ แล้วเขาก็มี มีแหวนกับคลิปมาให้ แล้วก็มีตัวล็อก ตัวนี้น่าจะต้องใช้ล็อกนี่ครับ ล็อกตรงนี้ โอเค ใส่กับตัวเก่า แล้วก็มีคลิปมาให้ คลิปนี้ใส่กับตัวไหน อืม คลิปนี้น่าจะใส่กับตัวนี้นะครับ มีช่อง นี่ มีช่องให้ แล้วก็แหวน แหวนสี่ตัว คิดว่าแหวนก็มาลองนี่แหละเนาะ ลองนี้ โอ้ มีแหวนตัวหนาด้วยนะ แหวนตัวหนาตัวหนึ่ง บางสองตัว โอ้ เราลองดูก่อนครับ ตัวนี้น่าจะเป็นคลิปล็อก เขาต้องอ้าออกมาไหมอะคลิปนี้ <laughs> ผมก็ มั่วๆนะ น่าจะอ้า อ้าออกนะ ใส่เข้ามาในนี้ ที่มีรูนี้ ปึ๊ก อืม น่าจะประมาณนี้ ใช่ไหม ลองดู ประแจเบอร์อะไร โอ้เบอร์ใหญ่ โอ้ผมไม่มีประแจเบอร์ใหญ่นะ มีแค่เบอร์สิบสอง อ่ะ เดี๋ยวไปหาบล็อกไปหาบล็อกมาแกะก่อน ประแจเล็กไปครับ เอ้ยชอบนอนขวางประตูเนาะ ถุงเงินเปิดเปิดหน่อยไปหน่อย ไปหน่อย เปิดนะ ถุงเงิน จะเปิดประตูแล้ว ขยับ <laughs> ไม่ ไม่ยอมหลบเลยถุงเงิน เอ๊ บล็อก โอเคนี่ ปึ๊บ อยู่ใต้นี่นะ ไม่หลบให้กันเลย มา บล็อก เบอร์เอียง ยี่สิบ ผมก็มั่วๆนะไม่รู้เบอร์ ไม่รู้ว่ามันเบอร์อะไรแน่ เอออันนี้แหละ ใส่ได้ เบอร์อะไร สิบสี่ ตัวนี้เบอร์สิบสี่นะ มันต้องใช้กับอันไหน อันนี้ได้ไหม ตึงเลย ใส่ข้างเดียวจะอยู่ไหม มีแหวนเดิมอยู่ด้วยนะ ดู น่าจะใส่แบบนี้ แหวน ไม่แน่ใจว่าต้องถอดแหวนเดิมออกด้วยหรือเปล่า ถ้าอยู่อย่างนี้มันก็ ผมทำอะไรร่วง หลุด ต้องใส่ประมาณไหน ว่าผมใส่ผิดข้างเปล่า แหวนเดิมมันเยอะนะผมเอาออกตัวนึง ตื่น อ๋อใส่ไม่ได้ ต้องเอาแหวนออก เพราะว่ามันจะติดตัวบ่านี่นะ เอาแหวนออกเลย ใส่ตัวในตัวเดียวแล้วกัน เนี่ยมันต้องหมุนเข้าไปข้างในเลย ว่ะ ใส่ไม่ได้ ไปหาครีมมาเพิ่มนะ มีประแจคอม้าอยู่ ตัวนี้มันยาวออกมา มันเลยใส่บล็อกนี้ไม่ได้ นี่นะ ประแจคอม้าอะไรแล้วกัน ใช้เครื่องมือเท่าที่มีนะครับ ปากตายก็มีแค่เบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่ไม่รู้อยู่ไหน อยู่แล้วแหละ เสียตรงนี้ แล้วก็มาถอดตัวนี้ออกนะ ตัวนี้ ถลอกเลย เอาอะไรเนาะ ดันขึ้นหน่อย อืม ใส่แหวนมามาให้เยอะแยะเลย น่าจะต้องเอาแหวนตัวนอกออกเหมือนกัน ใส่แหวนตัวในแล้วมันยาก ไม่ใส่ดีกว่า มัน มันน็อตมันไม่เข้าจุดมัน เดี๋ยวตกแล้ว <laughs> แล้วก็นี้มาใส่ตรงนี้ ค่อนข้างยาก ต้องใส่ไว้ตั้งแต่แรก งอตัวนี้ไว้นะ โอเค แล้วก็ใส่คลิป มีคลิปอีกตัวหนึ่ง ใส่ตรงบ่านี่ นี่นะ ก็ หาอะไรดันเข้าไป ให้มันเข้าล็อก มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะทุกคน ใส่เข้าไปตรงนี้ นี่นะ กับตรงนี้ เดี๋ยวผมไปทำอีกข้างนึงก่อนนะเดี๋ยวให้ดูตอนจบนะ อ้าวผมมาใส่อันนี้ ขอบคุณครับ <laughs> ใส่ชมพู่ด้วย เอ้ยไม่ใช่ฝรั่ง ชมพู่อะไร อ่านี่นะครับ ผมใส่เสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ เวลาเราเปิด แล้วก็ปล่อยเวลาปล่อยมือมันก็จะ ค่อยๆลง ไม่ดังตึ้งแล้วนะ เนี่ย ใส่ชกตรงนี้กับตรงนู้นสองอัน เรียบร้อย นี่นะ อ่าถ้าเราอยู่บนนู้นนะตอนเช้าลงมา ก็ยังไม่ต้องลงก็เปิดตัวนี้เลยนะครับแล้วปล่อยมือ นี่มันก็จะ slow motion แบบนี้ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ